ทีนี้เรามารู้จักกับไวรัสกันก่อนนะคะ จริงๆแล้วไวรัสเนี่ยไม่ใช่สิ่งมีชีวิตนะคะทุกคน ไวรัสเป็นสิ่งหนึ่งที่อยู่คนเดียวไม่ได้ ต้องหาที่เกาะแกะ คือทุกคนเห็นไหมว่าเราป้องกันไวรัสกันเนี่ย เราป้องกันด้วยการที่เราต้องล้างมือกันใช่ไหมคะ ล้างแอลกอฮอล์ ล้างสบู่อะไรพวกเนี้ย เพราะว่าพอไวรัสเนี่ยมันลงมา มันมาเกาะตามมือตามอะไรของเราต่างๆเนี่ย ถ้าปล่อยทิ้งไว้สักพักมันตายเองนะ เพราะมันไม่มีที่อยู่ ดังนั้นมันจึงต้องหาที่อยู่ใช่ไหมคะ ไวรัสจึงไม่ใช่สิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตเนี่ยต้องประกอบไปด้วยเซลล์และส่วนประกอบของเซลล์ อันนี้เป็นทฤษฎี cell theory ของชวอนกับชไลเคนนะคะ แต่ไวรัสเนี่ยไม่ใช่สิ่งมีชีวิต ดังนั้นพอไวรัสอยู่เดี่ยวๆ มันจะตายไปเอง แต่ถ้าเกิดว่าเราติดไวรัสเข้ามา ติดไวรัสเข้ามาเนี่ยเราจะติดผ่านทางตรงบริเวณนี้ใช่ไหมคะ หายใจเข้าไปในปากเข้าไปในอะไรพวกเนี้ย แล้วไวรัสแก๊งเนี้ยเป็นแก๊งกินปอด ไวรัสแบบโคโรนาไวรัสมันชอบกินปอด คือในปอดของทุกคนน่ะจะมีสองข้างใช่ไหมคะ ซ้ายขวานะ ทีนี้เซลล์ที่ไวรัสตัวนี้ชอบกินน่ะเขาเรียกว่าเซลล์ถุงลม ถุงลมก็คือเหมือนกับมีถุง แล้วพอเราหายใจเข้าไปคือเราเอาอากาศเข้าไปในถุงลมพวกนี้ ทีนี้ถุงลมพวกนี้จะโดนไวรัสโคโรนาเข้าไปกิน จริงๆแล้วมันไม่ได้เข้าไปกินนะคะทุกคน มันเข้าไปอาศัยให้เซลล์เนี้ยสร้างผลิตลูกหลานออกมาให้มันน่ะ คือแบบเฮ้ยพอฉันลงมาแล้วปุ๊บ ฉันหาที่อยู่ก่อน เพราะฉันอยู่ของอยู่ด้วยตัวคนเดียวไม่ได้ ฉันต้องหาเซลล์ไหนสักเซลล์เป็นที่เกาะแกะ มันก็ลงมา พอมันเจอเซลล์ปอดปุ๊บเนี่ย อ่ะ alveoli เซลล์ปอด พอมันเจอเซลล์ปอดปุ๊บ มันก็ลงมาเกาะเซลล์ปอด พอมันเกาะเซลล์ปอดเสร็จปุ๊บนะคะ มันจะเอารหัสพันธุกรรมในตัวมันอะปล่อย ปล่อยลงไปในเซลล์ปอดทุกคนอะเซลล์ปอดทุกคนก็จะมีรหัสของไวรัสตัวนี้ลงไป ทีนี้ไอรหัสของไวรัสอันนี้พอมันลงไปเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะ copy copy ไวรัสตัวนี้เพิ่มขึ้นมาอีก เพิ่มขึ้นมาอีก ไอเซลล์ปอดอันนี้ของทุกคนน่ะจะโดนใช้งานเพื่อเพิ่มประชากรไวรัสเยอะมากนะคะ เยอะมาก พอมันเพิ่มไปจนถึงจุดหนึ่งแล้ว มันพอใจแล้ว เซลล์นี้ทำอะไรต่อไม่ได้แล้ว เซลล์ที่ติดเชื้อตรงนี้จะระเบิดตุ้ม แล้วไวรัสที่โดนก๊อปปี้อ่ะอยู่ข้างในอะค่ะจะระเบิดออกมาเต็มเลยนะ ออกมาเพียบเลยนะคะ อันนี้คือเรากำลังผลิตผลิตไวรัส <laughs> คือเซลล์ปอดเราเนี่ยกำลังผลิตไวรัสโคโรนาเพิ่มให้อ่ะแต่ทีนี้ภายในร่างกายของเราก็ฉลาดนะคะ คือร่างกายของเราอ่ะ มันจะมีประชากรภูมิต้านทาน เพื่อป้องกันไม่ให้ไอไวรัสโคโรนามากินปอดของเราได้ เพราะก่อนที่มันจะมากินปอดของเราได้เนี่ย มันต้องเดินทางผ่านระบบเยื่อต่างๆ เมือกต่างๆ ผ่านจมูก ผ่านปาก ผ่านน้ำลาย ผ่านอะไร กว่ามันจะลงมาถึงปอดได้ใช่ไหมคะ เราจะมีภูมิคุ้มกันด่านแรกอะทุกคนที่จะไปกินไวรัสพวกนี้ก่อนเลยนะ แล้วภูมิคุ้มกันด่านแรกของพวกเราอะค่ะ เป็นเป็นภูมิต้านทานแก๊งกินอะพวก macrophage อะไรพวกนี้ neutrophil เนี้ย พอมันเห็นไวรัสมันลอยลงมาปุ๊บเนี่ย มันจับกินเลยค่ะ มันจับกินก่อนที่ไวรัสจะลงไปแพร่พันธุ์ในปอด แต่ทีนี้บางครั้งมันจับกินไม่ทัน คือมันเหมือนกับไวรัสมันลงมาเนี่ยมันแอบลักลอบเข้าไปในปอดของเราได้อะพวกแก๊งกินมันเลยกินไม่ทัน ร่างกายจึงมีภูมิต้านทานแก๊งที่สอง แก๊งที่สองเนี่ยจะเป็นแก๊งที่เรียกว่า adaptive immunity เป็นแก๊งตัวเก่งอะยาดาเรียกว่าเป็นพวกพลเอกร้อยตรีเป็นจ่าเป็นอะไรพวกนี้เป็นตัวเก่ง ซึ่งตัวเก่งพวกนี้อาศัยอยู่ในในต่อมน้ำเหลืองค่ะ ร่างกายเราอ่ะจะมีระบบเลือดอ่ะระบบเลือดก็คือทุกคนเข้าใจเนาะระบบเลือดก็คือสารอาหารจะวิ่งไปตามส่วนต่างๆของเลือดใช่ไหมคะแล้วในระบบเลือดเนี้ยข้างๆเคียงๆกันเนี้ยจะมีระบบน้ำเหลืองอยู่ ซึ่งระบบน้ำเหลืองอ่ะเป็นบ้านของภูมิต้านทานตัวเก่ง เป็นบ้านของพลเอกร้อยตรีจ่าสิบอะไรต่างๆพวกเนี้ยทีเนี้ยถ้าเกิดว่าภูมิคุ้มกันด่านแรกกินไวรัสไม่ทัน แล้วไวรัสมันลงมาในปอดเราแล้วอ่ามันออกลูกออกหลานแล้วเซลล์ปอดเซลล์นี้ติดเชื้อไวรัสโคโรนาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่เซลล์ปอดเซลล์นี้ยังไม่ระเบิดตัวเองออกมานะ ถ้ามันระเบิดตัวเองออกมาเมื่อไหร่คือไวรัสมันก็จะออกมาเพิ่มเต็มเลยใช่ไหมคะ ก่อนที่เซลล์นี้จะระเบิดตัวเองออกมาเนี้ยเราจะมีภูมิต้านทานอีกแก๊งหนึ่งนะ เป็นภูมิต้านทานเรียกว่า เอ็น เค เซลล์ เอ็น เค เซลล์ฆ่าเซลล์มะเร็งได้ด้วย เอ็น เค เซลล์จะโดนกระตุ้นก็ต่อเมื่อเกิดความผิดปกติภายในร่างกายของเราแล้วค่ะว่าเฮ้ยมันมีการติดเชื้อแล้วตอนนี้ ตอนนี้เม็ด